Multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 91,842 กิโลนะครับตัวนี้คือเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ เป็น 1.6 รุ่น G นะครับ ปี 2020 1.6 รุ่น G ปี 2020 นะครับ รถหน่วยงานปลดประจำการใช้งานน้อยนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone รัดด้วยยาง Bridgestone มาตัวรถเป็นสีเทาสวยๆ แบบนี้นะ รถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ป้ายแดงมือเดียวแน่นอนนะครับ ท้าย minor change ล้อลายใหม่ นะดิส4ล้อคันนี้ นะผมยอมรับเลยว่าสวยจริง สวยจริงนะครับรถเนียนทุกตรงเช็คมาละ เนียนทุกตรงพี่ดูเบาะ พี่ดูคอนโซล แล้วพี่ดูเบาะแถวสอง ไม่ยับไม่ยุยี่แล้วคือสีเดิมทั้งคันครับ สีเดิมทั้งคันครับ นะแอร์หลัง ทุกอย่างครบ ครบครบเลยคันนี้นะ1.6 รุ่น G ปี 2020 นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 459,000 บาท 459,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัว All New Altis คันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้นะผมจัดรถให้อีกหนึ่งคันนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไมล์หลักหมื่นอีกแล้ว Toyota นะครับ เป็น All New Altis นะครับ ปี 2020 นะครับ ไมล์ 90,000 ไมล์ 91,000 กิโลนะครับ ตัวนี้รถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 459,000 บาท นะ เคยมีคนถามผมเข้ามาอยู่นะว่าทำไมไม่มีโฉมนี้ที่เป็นเบนซินล้วนนะครับ ก็วันนี้จัดให้เลยเป็นสีเทา เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะครับ 1.6 ตัว G ปี 2020 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 91,000 กิโล 91,000 กิโลนะครับ รถสวยๆ แบบนี้ นะ ทะเบียน 1883 นะครับ รถเนียนๆเลยไมล์90,000 สีเทาแท้เดิมโรงงานป้ายแดงมือเดียวนะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ คันนี้นะ รถสวยๆ 1.6 รุ่น G สีเทา นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี LED แบบ bi-beam นะ ตัวนี้เป็น LED แบบ bi-beam 2 จุด นะครับ แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นหลอดไส้ นะครับ ตัวนี้ก็ คือเป็นรถที่ใช้งานง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมันเนาะ เป็นเครื่องยนต์1,600นะ มันก็จะมีโหมด Eco Mode ให้ในตัวเนาะสำหรับ Toyota Altis นะครับ 1.6 รุ่น G คันนี้นะครับ กับ All New Altis นะครับ ดูสีนะ สวยปิ๊งเลยนะ กันชนแนบสนิทเลย นะครับโอ้ยตัวนี้รัดยางดีด้วยใส่ยาง Bridgestone มานะครับ ได้ดิส4ล้อ ดิสเบรก4ล้อนะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ กันชนชิดๆเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกให้เหมือนเดิม นะครับ กระจกโตโยต้าแท้เดิมทุกบานนะครับ ภาษี 68 ไม่ขาดนะ รถสวยเดิมเลยนะ อันนี้คือ standard เดิมเลยนะ เป็น standard เดิมโรงงานเลยนะครับ เป็น 1.6 รุ่น G นะครับ สีเทา 1.6 รุ่น G สีเทานะ FC ดูสีพี่ๆดูสีก่อน สวยมากนะตั้งแต่ด้านหน้ามาด้านหลังนะ เงาแวบ นะคือจริงๆมันเป็นสีเทาแหละหรือสีบรอนซ์เงินประมาณนั้นแต่ว่าสีมันเข้มขึ้นกว่าพวกอัลติสตัวก่อน minor change หรือว่าอะไรอย่างนี้ นะครับตัวนี้ด้านหลังก็ minor change ใหม่หมดนะไฟท้ายอะไรต่างๆนะครับมีไฟทับทิมให้2ฝั่ง นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไส้เหมือนกัน นะครับรถสวยเดิมๆนะโลโก้อยู่ครบเอาเป็นว่าตัวนี้คือ All New Altis ที่เป็นเครื่องยนต์น้ำมันเบนซิน ล้วนๆที่ไม่ใช่ไฮบริด นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะเครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G นะครับสีสวยๆภายในสวยๆผมบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับและรถคันนี้คือใหม่มาก ใหม่มากจริง นะครับดูโครงสร้างตัวรถนะครับด้านท้าย นะครับเม็ดอาร์ครบหมดทุกจุด นะครับสวยๆปิ๊งๆแบบนี้เลย 1.6 ตัว G 1.6 ตัว G นะฮะซีลเดิมทุกอย่างเดิมหมดเนี่ย ซีลเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับสวยๆซ้ายขวาเหมือนกัน ซ้ายขวาเหมือนกันใสๆเลยครับ ปิ๊งๆเลยครับ 1.6 ตัว G นะครับโครงสร้างด้านท้ายนะครับโครงสร้างตัวหลุมอะไหล่ นะ ล้อยางอะไหล่ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กแล้วนะครับแล้วก็บล็อกวางของก็อยู่ครบหมดนะครับแม่ลงแม่แรงอะไรต่างๆนะพวกซีลทางมะพร้าวต่างๆด้านหลัง นะครับเดิมๆแบบนี้ เดิมๆแบบนี้นะครับใครกำลังหาอยู่นะสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ 1.6 รุ่น G ติดฟิล์มเบอร์ 80 ให้เรียบร้อยรอบคันมาแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันภายในได้โทนสีดำด้วย ภายในได้โทนสีดำด้วยนะ 1.6 ตัว G ก็มีแอร์หลังมาให้แล้วนะ มีแอร์หลังมาให้แล้วนะแผงประตูเดิมสวยนั่นน่ะ เป็นสีดำแล้วก็หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่เป็นสีดำ นะครับหรือหนัง PVC นั่นแหละ นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คประตูอยู่ครบ เม็ดอาร์คประตูอยู่ครบ นะครับ นะสวยๆปิ๊งๆเลย นะสวยๆปิ๊งๆเลย นะครับดูนะตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาด แผงประตูใหม่หมด ดำๆแบบนี้ตัวด้ายเนี่ยจะเป็นโทนสีขาวนะตัวเบาะจะเป็นโทนสีดำนะตัวด้ายจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดรถไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับเป็นรถหน่วยงานเช่าปลดประจำการนะครับเลขไมล์ 91,000 เลขไมล์ 91,000 นะครับดูโครงสร้างสีกันดูโครงสร้างเม็ดอาร์คกัน นะครับชัดเจนนะ เม็ดอาร์คเดิมๆกลมๆนะแล้วก็ตัวแถบสีเขียวตรงนี้ยังอยู่นะ คือแถบนี้มันคือตัวที่เขาหนีบตัว body รถเนี่ยเพื่อพ่นสี นะครับหนีบไปแล้วพ่นนะ มันก็จะต้องมีรอยสีเดิมนะตรงนี้จริงๆมันเป็นสีรองพื้นแหละ นะครับนะก็ต้องบอกว่าเดิมหมดเลยสีไม่เคยทำนะทั้งนอกทั้งในนะรถตัวนี้เข้ามารู้สึกจะไม่มีเก็บงานเลยนะ รู้สึกจะไม่มีเก็บงานเลยนะเป็น 1.6 ตัว G ปี 2020 1.6 ตัว G ปี 2020 นะครับนะดูตัวเบาะนะการใช้งานต้องบอกว่าน้อยมากๆน้อยมากๆนะปีกเบาะไม่มียับเลยนะรถผลิตเดือนเฟบนะครับปี 2020 ผมชอบตัวเบาะมันนะดีไซน์มันออกแบบสปอร์ตนิดนึงนะ สปอร์ตนิดนึงนะมีบาร์มีไหล่มี arm มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวระบบแอร์ 1.6 ตัว G เนี่ยเป็นออโต้แล้ว นะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัติแล้วแต่หน้าจอตัวนี้นะครับ มันยังไม่ใช่ touch screen นะยังไม่ใช่ touch screen นะครับแอร์เป็นอัตโนมัตินะแต่ว่าเป็น single zone นะครับไม่ใช่ dual นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีตัว wireless charge แต่ว่าตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ ปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับมีบวกมีลบให้นะครับคอนโซลสวยนะครับกิ๊บกิ๊บเลยคันนี้นะ 459,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาท ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทนะ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับรถเดิมๆปิ๊งๆแบบนี้นะสีเทา สวยจัดเลย นะครับไมล์เพียง 90,000 เท่านั้น ไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นนะครับเนี่ยไมล์ 91,842 กิโล นะหน้าปัดเรือนไมล์ตัวเบนซินจะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมด นะครับก็เป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับพวก วิทยุอะไรต่างๆนะครับ นะตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าเดิมๆไม่ยับไม่ยุยี่แน่นอน นะครับ รถสวยจริงคันนี้ 1.6 ตัว G 459 459โอ้โหไม่มีที่ติ ไม่มีที่ติเครื่องยนต์เป็น4สูบเรียง นะครับฝาวาวไม่มีเปิดนะครับ paint mark อยู่ครบเห็นไหมตัวแดงๆนะครับสวยๆ ใสๆ นะครับซีลทางมะพร้าวนี่ครบหมดนะใหม่กริบเลยรถปี 20นะหัวน็อตไม่มีขยับ นะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับแขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด นะครับดูคานหน้าดูหัวน็อตคานหน้าดิ เป็นไง2ตัวกิ๊บๆแบบนี้ นะครับหาจากไหนรถสวยแบบนี้นะครับราคา 459,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มออกได้ทุกอาชีพนะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ 062-640-7776 นะครับตัวปั๊มฝากระโปรงโตโยต้ายังอยู่ นะครับเลเบลอะไรยังอยู่ครบหมดสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการตัวรถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์ครับ 459,000 บาทนะครับยังไงก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ